คันนี้โดนคันนี้โดนครับ โอ้ตองคายครับ เอาตอง สวัสดีครับทุกคนคลิปนี้อยู่กับผมนะครับกิมแล้วคลิปนี้นะครับผมจะไปใส่เบ็ดล่าปลาช่อนนะครับผม แล้วเหยื่อที่ผมใช้ในการล่าปลาช่อนนะทุกคนก็จะเป็นนี่ทุกคน ปลาหมอนะครับผมนี่ และเบ็ดที่ผมใช้นะครับก็จะเป็น นี่ครับผมเบ็ดโปครับเบ็ดโปแล้วก็เป็นเบ็ดคันนะครับผมนี่เบ็ดคันนี่มีอยู่ประมาณ23คันนะผมแล้วก็เบ็ดโปมีอยู่ประมาณ10กว่านะครับผม ประมาณนี้ครับผมอุปกรณ์ในการล่าปลาช่อนของผมนะครับ โอเคทุกคนเพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับเดี๋ยวเราไปใส่เบ็ดกันเลยดีกว่าตอนนี้ก็เป็นเวลา5 โมงกว่าแล้วนะเดี๋ยวมันจะค่ำก่อนนะทุกคนนะเราไปใส่เบ็ดกันไป โอ้โห โอเค ออกจากบ้านแล้วก็ไป ที่ใส่เบ็ดกันนะครับผม โอเคทุกคนตอนนี้ก็มาถึงที่ผมจะมาใส่เบ็ดแล้วนะครับผมก็ผมจะใส่เบ็ดคันก่อนนะแล้วเบ็ดโปผมจะใส่อีกที่นะครับผม เบ็ดคันนี้ตรงนี้ก็ใส่ได้ไม่เยอะหรอกครับ ก็ตรงนี้ก็เป็นตรงสวนผมเองนะทุกคนนะ นี่ ทางลงสวนผมเองเลยนะครับผม นะ นี่ทุกคนประมาณนี้นะครับผมนี่ ประมาณนี้นะครับ โอเคแล้วก็เดินใส่ต่อๆกันไปเลยผมข้างในก็ใส่น่าจะได้ประมาณสัก10 กว่าคันนี่แหละครับผม ก็ใส่ไม่ไกลกันเท่าไหร่นะครับผม ก็ใส่ไม่ไกลกันเท่าไหร่นะครับใส่ใกล้ๆกันนะครับผม คือเบ็ดมันเยอะนะครับผมประมาณ รวมๆหมดแล้วรวมเบ็ดโปรด้วยนะน่าจะประมาณ33 คันนะทุกคน นี่ ก็มาปักเบ็ดกันต่อเลยครับผม พวกนี้ก็ อาจจะโดนพวก ปลากดปลาช่อนนะครับ แบบนี้นี่ผมประมาณนี้ครับ โอเค เดินใส่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆครับ นี่ครับผมประมาณนี้นะครับ นี่ ตัวนี้ก็จะเป็น ร่องน้ำนะครับร่องน้ำที่ไหลลงไปสู่แม่น้ำนะครับผมคือมันไม่ได้ไกลกันเลยนะ หามันระยะทางน่าจะประมาณสัก50 เมตรได้ครับผม ความยาวของมันน่าจะได้สัก50 เมตร แล้วปลาที่มาก็มาจากแม่น้ำนั่นแหละครับผม อึ๊บ เนี่ยตัวนี้ก็น่าใสครับผม อันนี้ก็ต้นมะเดื่อทุกคน ต้นมะเดื่อใหญ่ครับ ประมาณนี้ครับ โอเค ประมาณนี้ครับ นี่ประมาณนี้ครับทุกคน ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ครับผม โอเคปักเสร็จแล้วเดี๋ยวไป หาที่ปักใหม่ครับผม ก็ตอนนี้ก็ ที่ปักหมดแล้วนะครับผม เข้าไปข้างในไม่ได้ครับมันรกมากครับ โอเคเปลี่ยนที่ใส่ใหม่ครับ โอเคทุกคนตอนนี้ผมก็ได้ปักเบ็ดเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปใส่ ข้างหน้าครับผมข้างหน้าจะเป็นแม่น้ำนะครับ ที่ใส่ก็ไม่เยอะเท่าไหร่ครับก็ เท่ากันนี่แหละครับผม โอเคทุกคนเดี๋ยวผมจะ ไปจุดที่ผมจะใส่เบ็ดเลยดีกว่าไป โอเคครับตอนนี้ก็มาถึงที่ อีกที่ก็มาถึงที่ใส่อีกที่ที่ผมบอกทุกคนแล้วนะครับ โอเคจุดนี้ผมจะใส่อยู่2เบ็ดนะครับผมเป็นเบ็ดโปแล้วก็เบ็ดคันนะผมคือผมจะใส่สลับกันไปเลยนะครับผม ใส่ร่วมกันไปเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ อย่างนี้ครับเรียบร้อยครับแค่นี้ครับผม ก็แค่ทิ้งแบบนี้ครับผม ทีนี้ก็รอปลามากินแค่นั้นครับผม นี่ เดี๋ยวเสียบเบ็ดตรงนี้ไว้อีกหนึ่งคันก่อน เบ็ด30คันนี้มันจะไม่ได้จริงๆหรอวะ เห็นไหมทุกคนปลามันลากไปนะทุกคนนะเห็นไหม คือปลาตัวเล็กๆนะลากเบ็ดลาก ขวดน้ำไปได้นะครับผมเห็นไหม มันลากไปแล้วนะครับ ประมาณนี้แหละครับผม ประมาณนี้ครับ ไปใส่เบ็ดต่อๆกันไปเลยครับ โอ้ โหใหญ่อยู่
โอ้ยตัวเดียวแหละ
โอ้กุ้ ก็ได้ โอเคผมตอนนี้ผมก็ได้ใส่เบ็ดเสร็จแล้วนะครับผมก็ มีทั้งหมดอยู่32อันนะทุกคนนะ ก็เดี๋ยวผมจะใส่แล้วทิ้งไว้1คืนแล้วก็มาดูตอนเช้านะครับโอเคผมก็เดี๋ยวเราไปดู ตอนเช้าพร้อมกันนะว่าจะมีตัวหรือเปล่านะครับไป
โอเคทุกคนตอนนี้ก็เช้าแล้วนะครับผมก็เป็นเวลาประมาณ เดี๋ยว ก็เรียกผมเวลาประมาณ ตี 5ครับ ตี 5:09 นาทีนะครับผม ก็แล้วผมเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าจะมีตัวหรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวเราไปดูเบ็ดกันนะครับผมไป โอเคทุกคนก็ ลงมาข้างล่างครับผม ไม่รู้ว่าจะโดนตัวหรือเปล่านะครับ ตี 5กว่านะครับผม รู้สึกว่าน้ำจะไหลแรงขึ้นนะเนี่ย น้ำขึ้นเยอะนะเนี่ย มาดูเบ็ดคันแรกครับ ไม่โดนครับเบ็ดคันแรกโอ้โหเหยื่อหมดครับผม คันนี้ก็ไม่โดนนะครับอุ้ยทุกคน เมื่อคืนน่าจะโดนครับตัวนี้ สายเอ็นดูครับผม สายเอ็นเป็นอย่างนี้เลยครับ น่าจะโดนนะครับเนี่ยเมื่อคืนนี้ ถ้ามาดูตอนคืนน่าจะได้นะครับผม มาดูตัวนี้กันต่อครับ คันนี้ก็ไม่โดนนะครับผม เอาคันนี้โดนทุกคน เอาเกือบลืมคันนี้ครับผม เอาแต้มแรกมาแล้วครับผม คันนี้โดนคันนี้โดนครับ นี่ปลากดครับผม อึ๊บ ปลากดครับ โดนแล้วผมแต้มแรก ชุบอึ๊บ นี่ครับโดนปลากดแล้วครับแต้มแรกของเรา ตัวปลากดพร้อมมากครับ ยังไม่ได้ปลาช่อนนะครับผม ถ้าเป็นปลากดแทนนะครับ มา แต้มแรกมาแล้วครับเป็นปลากดไม่ใช่ปลาช่อนนะครับ
มาดูคันนี้ต่อครับ คันนี้ โอ้โหไม่โดนครับผม หลุดนะครับคันนี้ คันนี้ก็ไม่โดนครับ โอ้ข้างหน้าก็โดนครับผม ไม่น่าหลุดหรอกครับ เดี๋ยวมาดูคันนี้กันครับคันนี้ก็ไม่โดนครับ เก็บครับคันนี้ ไม่มีการกินนะครับผม นี่ข้างหน้าโดนครับเป็นปลากดนะครับ มีแต่ไซส์เท่ากันเลยวะ ไม่มีไซส์ใหญ่นะครับผม ปลากดไซส์นี้ก็ถือว่าสุดยอดนะ ถือว่าใช้ได้นะครับผมปลากดไซส์นี้ โอ้ไซส์เจ๋งกว่าตัวแรกนะครับผม นี่อู้ ใส่เบ็ดปลาช่อนได้แต่ปลากดนะครับผม ก็เหยื่อเขาชอบนี่แหละ สองแต้มนะครับ อู้หลุดแล้วว่ะทุกคน อู้ดูสิครับมันเอาไปพันกับ หญ้าครับอู้หญ้าเขาเกือบขาด โอ้โห ดูครับ น่าจะโดนปลาครับเนี่ยคันแรกครับผม เนี่ยประมาณนี้ครับ โอ้โห คันแรกนี่ก็ เอาสมานเลยนะครับผม มาดูคันนี้ครับ คันนี้ก็เหยื่อหมดนะผมโอ้ยทุกคนในตะข่ายโดนปลาผมอันนี้ก็ตะข่ายของลุงนะครับ เดี๋ยวจะให้คุณดูครับปลา ในตะข่ายดูดิครับ ปลานิลครับ โอ้ยสองตัวเลยครับ ปลานิลแล้วก็ปลาขาวนะครับผม เดี๋ยวลุงแกมาปลดเองนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปดูเบ็ดกันต่อเลยนะครับ คันนี้ก็เป็นเบ็ดนะเนี่ย มันก็เรียกว่าเบ็ดโปนะครับ เบ็ดโปนั้นไม่โดนนะครับ เบ็ดคันนี้ก็ไม่โดนนะครับผม ส่วนเบ็ดโปอยู่ข้างนอกนู่นครับผม เบ็ดโปตัวนี้ก็ไม่โดนนะครับผม โอเค อันนี้ก็ไม่โดนนะครับผม แต่ว่าเหยื่อหมดทุกคันนะเหยื่อหมดทุกคันนะทุกคน อ้าวถึงคันนี้ครับ คันนี้ไม่น่าจะโดนปลานะครับ ว่าแล้ว ตาข่ายของลุงก็อยู่ข้างหน้านี่แหละครับผม โอ้ทุกคนตาข่ายโดนปลาครับ ข้างหน้านู่นครับผม โดนปลาหนึ่งตัวนะครับ นู่นครับผมหนึ่งตัวครับ เดี๋ยวตะข่ายเอาเบ็ดไว้ตรงนี้ก่อนครับผม นี่โยนไว้ครับ ต่อมาก็มาดู เบ็ดแถวนี้นะครับ ตัวนี้น่าจะโดนปลานะครับ โดนปลาครับตัวนี้น่าจะโดนปลาครับโปตัวนี้ หัวมันลงพื้นแล้วนั่นนั่น นั่นนั่นนั่น โอ้ตัวใหญ่พอใช้ได้เลยนะครับเนี่ย เฮ้ยหลุดหรือเปล่าวะเนี่ย ไม่รู้ อ๋อไอช่อนครับไอช่อน นี่ไอช่อนมาแล้วครับผม นี่อุ้ย ตัวใหญ่มากครับผม อุ้ยมาแล้วครับ ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ ครับกินลึกครับตัวนี้ ปลดไม่ได้นะครับ ตัวนี้น่าจะประมาณสัก 3-4 ขีดได้ครับผม ตัวแรกมาแล้วครับผมปลาช่อนครับ โอ้โห แต้มแรกมาแล้วครับ เก็บไว้ครับ แต้มแรก เอ้ยแต้มที่3ครับผมแต้มที่3มาแล้วครับ เป็นปลาช่อนนะครับผม เบ็ดโปรทำงานครับ หุยทุกคน หลังนั้นโดนปลาตองว่ะทุกคน เฮ้ยเดี๋ยว ผมเจอหลังมันครับ โดนปลาตองครับโดนปลาตอง นั่นๆเห็นไหม โอ้ตองกายครับ ปลาตองครับปลาตองปลาตอง อุ้ย ได้เกือบมาครับผม อุ้ย อุ้ย โดนปลาตองครับ ใสสวยอยู่นะครับเนี่ย โอ้โห โดนปลาช่อนหนึ่งตัวครับแล้วก็ปลาตองอีกหนึ่งตัวครับตรงนี้ ได้แล้วครับผม ปลาตองนะครับเนี่ยโอ้ย นี่ครับผมว้าวใสสวยเลยนะครับ4 แต้มครับผมวันนี้ มาดูเบ็ดโปกันครับผม เบ็ดโปนี่ไม่ได้ครับผมตอนนี้ เหยื่อเรือนะครับ คันนี้ก็ไม่โดนครับ อันนี้ก็ไม่โดนนะครับเหยื่อหมดนะครับผมคันเล็กกว่าเพื่อนนะครับผมคันนี้ โอ้โห โอเคทุกคนนี่ก็คือผลงานของวันนี้ครับได้มา4ตัวนะผมเบ็ด30เท่าไหร่วะ32 คันนะครับผมได้มา4ตัวนะครับมีแต่ตัวไซส์สวยๆเลยนะครับผม แต่ว่าดูเวทมากดนะครับผมประมาณนี้ครับ